ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ มาทำบุญอยู่วัดเขาชมพูเนาะค่ะพี่น้องก่อนอื่นกะขออนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญที่ได้เฮ็ดมื้อนี้เนาะค่ะให้พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องทุกๆท่านค่ะ สาธุค่ะพี่น้อง สาธุ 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 มื้อนี้เฮาจะมาบอกกล่าวท่านปู่เนาะค่ะพี่น้องว่ามื้ออื่นเฮาจะเดินทางไปจังหวัดสระแก้วไปวัดเขาสิงโต ไปอุทยานหลวงปู่โสดพญานาคสี่ตระกูลแล้วก็อรัญญาประเทศ วัดสะพานขาว วัดหลวงปู่สอนเนาะค่ะมื้ออื่นเดินทางจังหวัดสระแก้วค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดว่างก็สามารถไปเจอกันได้เนาะค่ะ อยู่วัดเขาสิงโตค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้จะมาจุดธูปให้แนวทางประจำวันนี้เนาะค่ะ พี่น้องมักหวยหยังกะไปซื้อเอาเนาะค่ะ พี่น้องโชคดีร่ำรวยเบิดสุผู้สุคนค่ะ พี่น้อง แล้วไปกันค่ะ อาจจะเว้าติดเว้าขัดแหน่ก็ขออภัยเนาะค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวเราเข้ามาเอาธูปกันก่อนเนาะค่ะ จุดธูปเปิดโชคเปิดลาภขอพรเนาะค่ะ สิบหกดอกเนาะค่ะ พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบริเวณภายในศาลาเนาะค่ะ พี่น้องผู้ใดที่จะมาถือศีลเจริญภาวนาก็สามารถทักแชทติดต่อมาได้เนาะค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวนับธูปแป๊บนึงเนาะค่ะ สิบหกดอก เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นน้ำตกเนาะค่ะพี่น้อง ตรงที่เฮามาถือศีลเจริญภาวนาเนาะค่ะพี่น้อง สามารถนั่งสมาธิกรรมฐานได้ณสำนักสงฆ์เขาชมพูแห่งนี้เนาะค่ะ ก็มีพระอยู่สององค์เนาะค่ะ ก็จะมีพระอาจารย์เจ้าว่าแล้วก็หลวงตาเนาะค่ะ หลวงตาก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะ หลวงตาเพิ่นบ่ทานเนื้อสัตว์เนาะค่ะพี่น้อง กินมั่งเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่แวะเวียนผ่านไปผ่านมาก็สามารถมากราบหลวงตาขอพรได้เนาะค่ะ เป็นพระที่กราบได้สนิทใจเนาะค่ะพี่น้อง สวนบักพริกย่ายงามหาย วันที่สิบสามตุลาเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดบางกะขอเรียนเชิญเนาะค่ะกะจะมีงานเนาะค่ะ ผ้าป่าเนาะค่ะพี่น้องมาทำบุญร่วมกันได้เนาะค่ะ ผู้ใดที่จะเฮ็ดโรงทานกะสามารถทักแชทแล้วก็มาร่วมเฮ็ดโรงทานนำกันได้เนาะค่ะพี่น้อง ซ้ายมือก็จะเป็นพระศิวลีเนาะค่ะพี่น้อง พระศิวลีหมายถึงความสำเร็จ ผู้ใดที่ติดๆขัดๆก็สามารถมาทำบุญแล้วก็จุดธูปขอเพิ่งบารมีได้เนาะค่ะพี่น้อง ถัดจากพระศิวลีไปเนาะค่ะ ซ้ายมือก็จะเป็นอ่า พระแม่ธรณีม้วนผมไปทางซ้ายเนาะค่ะอยู่วัดแห่งนี้ พระแม่ธรณีม้วนผมไปทางซ้ายหมายถึงปราบมารเนาะค่ะม้วนผมไปทางขวาหมายถึงโชคลาภเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดที่ขึ้นโลงขึ้นศาลติดติดขัดขัดกะสามารถไปขอพรพระแม่ธรณีที่อยู่สำนักสงฆ์เขาชมพูได้เนาะค่ะเพราะว่าม้วนผมไปทางซ้ายเนาะค่ะผู้ใดศัตรูหลายๆกะขอพรขอโชคขอลาภกับพระแม่ได้เนาะค่ะพี่น้องพระแม่ธรณีศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเนาะค่ะผู้ใดมากกะให้ระมัดระวังเนาะค่ะเพราะว่า ตรงกุฏิหลวงตากะสิมีหมาเนี่ยเนาะค่ะก็ ระวังนิดนึงเนาะค่ะพี่น้องย่านมันกัดแต่ถ้าผู้ใดขึ้นมาวัดดูๆกะบ่เท่าใดเนาะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลปู่เจ้าสมิงพรายศาลปู่เสือของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่ติดตามคลิปเจี๊ยบก็น่าจะคุ้นเคยดีเนาะค่ะเพราะว่าได้โชคลาภจากท่านปู่ อ่านับครั้งบ่ถ้วนเนาะค่ะนับนับกะ สิบสี่ สิบห้างวดเนาะค่ะ แนวทางรัฐบาลเนาะค่ะเฮาสนับสนุนหวยรัฐบาลเนาะค่ะ ธูปที่เจี๊ยบจะจุดกะเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้องพี่น้องจะซื้อบ่ซื้อกะ แล้วแต่พี่น้องเนาะค่ะฮักกันแพงกันไว้ค่ะจิตเมตตาต่อกันรวยไปนำกันค่ะพี่น้องอย่าเกลียดอย่าซังกันเนาะเกิดมาก็สิได้เป็นมนุษย์ ช่วงนี้ผู้ใดมาวัดเขาชมพูกะ สิอ่าเห็นน้ำตกไหลเนาะค่ะพี่น้องอุดมสมบูรณ์เนาะค่ะผู้ใดที่อยากเล่นน้ำตกกะมาได้เนาะค่ะพาลูกพาหลานมาเที่ยวชมอ่าสำนักสงฆ์เขาชมพูแล้วก็มาเล่นน้ำตกตรงนี้ได้เนาะค่ะเพราะว่าท่านมรรคทายกเพิ่นกะ ก่ออิฐไว้ก่อปูนไว้เนาะค่ะให้เป็นอ่างไว้ให้เด็กน้อยเล่นกะมาได้ค่ะอย่าลืมเด้อค่ะ ถัดจากน้ำตกเนาะค่ะปู่เจ้าสมิงพรายของเฮาศาลตรงนี้เนาะค่ะบ่ทันได้บูรณะเนาะค่ะพี่น้อง รออ่ะ ระยะเวลา สักนิดนึงเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาจะ น่าจะได้บูรณะกันเนาะค่ะพี่น้องอันนี้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้องแต่จะ ถูกบ่ถูกกะ อยู่ที่ดวงแล้วก็บุญที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างเนาะค่ะมื้อนี้เจี๊ยบมาจุดธูปบอกกล่าวท่านปู่ซื่อๆเนาะค่ะพี่น้องว่ามื้ออื่นจะเดินทางไปอรัญญประเทศไปจังหวัดสระแก้วเนาะค่ะ ไปวัดเขาสิงโตลงถ้ำนาคาเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า ท่านปู่นาคราช แล้วก็ ท้าวเวสสุวรรณวัดเขาสิงโตให้หาหกเนาะค่ะงวดที่แล้วหาหกหาเก้าเนาะค่ะ บางช่องทางก็อาจจะลืมลงให้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจุดธูปเนาะค่ะ เดี๋ยวเราตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับปู่เจ้าสมิงพรายปู่ฤาษีนาเสือปู่องค์ดำนาคราชแม่ย่าเกศสิรินธาแม่ย่าเกศสิรินธรไปนำกันเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนที่เจี๊ยบจะเดินทางออกต่างจังหวัดทุกๆครั้งเนาะค่ะเจี๊ยบจะต้องมา บอกกล่าวท่านปู่ก่อนเนาะค่ะเพื่อที่จะให้ท่านปู่นำรักสมรักษาแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะค่ะพี่น้องความเชื่อความศรัทธาไผมันบ่ว่ากันเนาะค่ะตั้งจิตอธิษฐานนำกันค่ะสำหรับผู้ใดที่มีศรัทธาเช่นเดียวกันกับเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุบุญกุศลที่ลูกได้เฮ็ดมาลูกหลานขออนุโมทนาสาธุบุญให้ปู่องค์ดำนาคราชแม่ย่าเกศสิรินธาแม่ย่าเกศสิรินธร ตลอดจนปู่เจ้าสมิงพรายปู่ฤาษีหน้าเสือ องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่หุบเขาชมพู ขอบารมี ท่านปู่แม่ย่าดลบันดาลให้ลูกหลานเดินทางไปไสแคล้วคลาดปลอดภัยมากด้วยโชคลาภบารมี ขอให้ตัวเลขที่ลูกจุดเป็นตัวเลขนำโชคนำอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขนำโชคนำลาภประจำวันนี้เนาะค่ะ ก็จะเป็นสี่ห้าหก หกห้าสี่ สี่ห้าหก หกห้าสี่เนาะค่ะพี่น้องโชคดีร่ำรวยมื้อนี้เนาะค่ะซื้อมื้อนี้รวยมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องมักตัวเลขหยังก็ไปหาซื้อเอาเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีค่ะ อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับบุญเฮาพี่น้องจะซื้อบ่ซื้อก็ แล้วแต่แต่หากพี่น้องซื้อก็ขอให้มีโชคมีลาภเนาะค่ะ สนับสนุนหวยรัฐบาลค่ะพี่น้องลอตเตอรี่นะคะพี่น้องร่ำรวยสู่ผู้สู่คนค่ะ ลาภมื้อนี้มีโชคมีลาภเพื่อที่จะนำเงินไปทำบุญสร้างบารมีต่อๆไปนะเจ้าค่ะพ่อปู่แม่ย่า ปู่เจ้าสมิงพรายเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลานสาธุสาธุสาธุ อันนี้มันเป็นความศรัทธาแล้วก็ความเชื่อไผมันเนาะค่ะพี่น้อง เมื่อวานสี่ศูนย์ก็น่าสิมีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะค่ะลมแห้ง เดี๋ยวเฮารอเลขธูปตัวเลขนำโชคนำลาภมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเจี๊ยบเดินทางไปทำบุญอยู่ไสส่วนมากเจี๊ยบก็จะจุดธูปตัวเลขเนาะค่ะเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเนาะค่ะพี่น้อง ก็อยากให้มีโชคมีลาภสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับบุญแล้วก็ กับอ่าสิ่งที่เฮาสะสมมาน่ะก็คือบารมีเนาะค่ะพี่น้องอาจจะเว้าติดเว้าขัดแหน่ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ อย่าเป็นมีแต่สี่ศูนย์อีกแล้วบ่จัก ก็จะประมาณนั้นเนาะค่ะเดี๋ยวรอเลขธูปแป๊บนึงค่ะพี่น้อง บรรยากาศค่ะข้างล่างก็เป็นน้ำตกเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดว่างก็มาเนาะค่ะมาเที่ยวแล้วก็มาทำบุญเนาะค่ะ สงสัยตัดอีกแล้วเนี่ยสมนึกเนี่ย สร้างนึกน่ะ ตัดอีกแล้วล่ะ อันนี้ก็บรรยากาศน้ำตกไหลลงไป ร่มรื่นสวยงามน่าอยู่เนาะค่ะพี่น้อง